สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ ขำอาจนะคะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล Salaya ค่ะ ก็วันนี้ได้มาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของแนวนโยบายการทำงานของเรานะคะ ที่มีที่องค์กรบริหารองค์การบริหารส่วนตำบล Salaya เนี่ยจะทำต่อไป ในแนวนโยบายของนกเนี่ยที่จะทำเนี่ยกระชับฉับไวนะคะ เข้าถึงประชาชนได้ง่าย คือในพื้นที่เราเนี่ยเท่าที่มองตอนนี้ที่แนวนโยบายที่ทำเลยเนี่ยนกอะทำอะไรก็ได้ให้มันกระชับและฉับไวให้เข้าถึงประชาชนได้ง่าย ปัญหาเราต้องเข้าถึงให้รวดเร็วกับประชาชน ประชาชนแจ้งปัญหามาในเรื่องใด เราจะต้องเข้าถึงเข้าไปดูเข้าถึงแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ตรงนี้เป็นแนวนโยบายหลักเลยที่กำลังกระทำกันอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดที่ประชาชนแจ้งความเดือดร้อนเข้ามาปุ๊บ ประสานเข้ามาปุ๊บ ทีมงานเราต้องลงไปถึงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสอบตในพื้นที่เจ้าหน้าที่ของเราจะไล่เข้าต้องเข้าถึงพื้นที่เข้าไปดูงาน และแก้ปัญหาชาวบ้านได้ทันท่วงทีเนี่ยก็คือแนวนโยบายการทำงานของของเราที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่เรากำลังเริ่มดำเนินงานกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยตอนนี้คือเรื่องผักตบชวา ซึ่งผักตบชวาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ยาวนาน เพราะว่าในในของคลองตอนนี้ทางชลประทานเนี่ยเขารับเข้าไปดูแล เป็นเป็นอยู่ในความดูแลของชลประทาน แต่นี้เราต้องเข้าใจนิดนึงทางชลประทานเนี่ยคือหน้างานเขาไม่ได้อยู่ที่เราที่เดียว หน้างานเขามีวงกว้างดูแลหลายพื้นที่ การทำงานของชลประทานอาจจะเข้ายังไม่ทั่วถึงตรงนี้ได้ ทางเราซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่ตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลในลำดับต้นก่อน เพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ตอนนี้ชาวบ้านเขาในเรื่องของการใช้น้ำการสัญจรต่างๆเนี่ยมันไม่สะดวก ตอนนี้ที่เราเริ่มทำก็คือคลองบางเตยนะคะ ที่เราลงไปทำคือร่วมมือกับทางเทศบาลตำบล Salaya ทางนายกณัฐวัฒน์ปริยพานิชเนี่ยก็ส่งในเรื่องของเครื่องมือประสานในเรื่องของเครื่องมือลงมาของเราก็เป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยกันประสานกันทำงานกันตรงนี้ และต่อไปที่ทำก็คือจากคลองตรงบางเตยเสร็จ ถ้าในของตะหลีคลองตะหลีเนี่ยถ้าชลประทานเนี่ยยังไม่เข้ามาดำเนินการให้เรานะคะ เราก็คงจะต้องเข้าไปดำเนินการ เพราะคลองตะหลีเนี่ยมันเป็นปัญหา เพราะคลองตะหลีที่ชาวบ้านเนี่ยใช้ใช้เป็นทางสัญจรด้วย อะไรเราก็เลยต้องลงไปดูแลตรงนั้นด้วย จุดหนึ่งคือถ้าตรงคือชลประทานเนี่ยคุยกับเราไว้ว่า ในภายในอาทิตย์นี้ชลประทานจะเข้ามาดูแล ถ้าชลประทานเข้ามาไม่ได้ เราเสร็จจากคลองบางเตยเร็ว อาจจะย้ายมาทำในคลองตะหลีเลย เพื่อให้มันได้จบกันไปในเรื่องคลอง พอเรื่องคลองจบต่อไปเนี่ย เราจะลุยในเรื่องของภูมิทัศน์ข้างทาง เลยคือทางสายหลัก เพราะตอนนี้ในเรื่องของ หญ้าต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแต่หมู่ห้าซึ่งหมู่ห้าเนี่ย มันเป็นทางสายหลักที่ประชาชนสัญจรไปมาเขามองก็คือมีข้อติติงกันมาหลายครั้งแล้วในเรื่องของหญ้าที่มันขึ้นว่า ภูมิทัศน์มันไม่สวย ตรงนี้เราก็คงจะต้องลงไปดำเนินการกันตรงนี้ค่อยๆปรับกันไปทีละเส้นของเราเนี่ยในความรับผิดชอบของเราคือเส้น Salaya บางภาษี ไปทางนครชัยศรีเส้นนครชัยศรีคือผ่านหมู่หนึ่งแล้วก็เส้นลานตากฟ้า ซึ่งมันมันมีปัญหาในเรื่องหญ้าข้างทาง ความรับผิดชอบดูแลเป็นของกรมทางหลวงชนบทแต่นี้เราในหน่วยงานท้องที่นะคะท้องที่เนี่ยเราก็ต้องเบื้องต้นเราต้องลงไปดูแลก่อน ไปเคลียร์ทำความสะอาดกันตรงนี้ก่อนเพื่อให้ ถามว่ามันก็เป็นความภูมิทัศน์ของเราอะ่ะ ก็เดี๋ยวตามตามเส้นทางหลักเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำตามเส้นทางรองคือตามหมู่บ้านอะไรต่างๆเพราะว่า บางทีชาวบ้านเนี่ย เขาก็มีแจ้งเข้ามาในเรื่องของหญ้าต่างๆริมทางต่างๆเนี่ย เราก็ต้องประสานคือต้องค่อยช่วยช่วยกันทำไปค่อยๆไปทีละเส้นเพราะว่าต้องบอกนิดนึงคือน้องทำงานน้องที่ทำงานของเราเนี่ย มันก็น้อยมีอยู่สิบสองคนก็ต้องแบ่งเด็ก แบ่งเด็กไปซอยละสามคนสามคนสามคน แล้วตรงนี้เจ็ดเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็เลยเรื่องของขยะริมทางซึ่งตอนนี้ที่เริ่มทำกันแล้วคือตรงหมู่หนึ่งข้างการไฟฟ้าพุทธมณฑล เพราะเราชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนว่ามันมีขยะมาทิ้งคือซึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นเส้นทางหลักเลย พอมาทิ้งปุ๊บ กีดขวางการจราจรเลยคือการเดินทางของชาวบ้านอ่ะชาวบ้านใช้ ใช้สัญจรไม่ได้คือเดินเขาจะใช้เดินช่วงเย็นๆเดินไม่ได้ เราก็เลยต้องไปรีบทำตรงนั้นให้เสร็จเพราะตอนนี้เราไปทำไว้แล้วถ้าใครผ่านไปน่าจะเห็นอยู่เราปักป้ายเราคือห้ามทิ้งต่อไปคือมีเส้นทางรองซึ่งเป็นเส้นดาวทองดาวทองหนึ่งแล้วก็เส้นเฉลิมนิเวศ ซึ่งตอนนี้มีคน มาทิ้งเหมือนมาลักทิ้ง พอลักทิ้งจากกองเล็กๆกลายเป็นกองใหญ่พอกองใหญ่มันก็เป็นการที่ บดบัง ทัศนียภาพของข้างทางเลยกลายเป็นกองขยะกองนึงซึ่งตอนนี้เราก็พยายาม ทำอยู่ เพื่อจะกำจัดขยะตรงนี้แล้วเส้นทางของเราจะได้ โล่งขึ้น ก็คือเป็นงานที่ตอนนี้เราต้องเร่งทำในเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆก่อน แล้วจากภูมิทัศน์ต่างๆต่อไปเนี่ยมันก็ต้องอาจต้องขยายไปในเรื่องของ กลุ่มสตรีและการทำมาหากินของชาวบ้านคือที่มองไว้เนี่ยคือชาวบ้านในในพื้นที่เราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยมีความสามารถ แล้วก็มีความรู้ในด้านต่างๆเยอะยกตัวอย่างง่ายๆตรงมหามงคลหมู่บ้านมหามงคลเนี่ยหมู่บ้านมหามงคลเนี่ย เป็นหมู่บ้านของข้าราชบริพารซึ่งเขาจะมีความรู้ในด้านแขนงต่างๆเยอะมากตรงนี้ เลยเคยเข้าไปนั่งคุยกันว่าเราอยากจะตั้งกลุ่มอาชีพ ตั้งกลุ่มอาชีพเลยให้ตรงนั้นเนี่ย เหมือนคุณมีความรู้ความสามารถในเรื่องการทำขนม คุณทำ ส่งเสริมคุณทำเราหาที่ขาย แล้วเราอาจจะคุย ให้ในเรื่องของการตรงเนี้ยขนมตรงนี้ กลายเป็นการ กระจายทั้งตำบลเราคือคุณมีงานตรงไหนคุณมีการประชุมตรงไหน เราอยากได้ขนมของเราตรงเนี้ย เข้าไปอยู่ในทุกที่ อันนี้อันนี้เป็นความคิดที่เราเริ่มคุยกับกำนันแล้วด้วยว่าถ้าเรามีงบตรงไหนอย่างกำนันเนี่ยอาจจะมีงบมาลงมาช่วยกัน ซึ่งของเราเนี่ยงบของเรามีอยู่แล้ว เราอาจจะต้องเอางบของเราของทางกำนัน มาจอยกัน แล้วก็มองหาพื้นที่ในการทำคืออันนี้เป็นความคิด
เป็นความร่วม
ที่เราอยากจะทำ
เป็นความร่วมมือที่เราอยากทำ
ใช่ มันต้องมองรอบด้านนะพี่ตรงเนี้ยกลุ่มอย่างกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย เราก็มองถึงการจัดกิจกรรมเพราะกลุ่มผู้สูงอายุถามว่าในความรู้ความสามารถของทุกคนเนี่ยทุกคนยังมีอยู่เยอะประสบการณ์ทุกคนยังมี ตรงเนี้ยเราต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ กับตำบลของเรานะคือที่นกมอง
อืมอืมอืม อืม
แต่เราก็ต้องคือต้องยังไม่ได้มีการรวมกลุ่มและพูดคุย
อืม
ว่าแนวคิดของเราเป็นแบบเนี้ยเราอยากทำในเรื่องของกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องมีการมานั่งพูดคุยกันก่อนเพราะว่าทางอบตเราเนี่ย ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุเนี่ยมานานนะคะมีการทำงานกันมานานซึ่งเราเนี่ยพอเข้ามารับตำแหน่งใหม่เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปคุยไปพูดคุยแล้ว ดูดูปัญหากันตรงนั้นก่อนดูพูดคุยกับน้องที่ได้ทำงานตรงนี้มาก่อนว่าเราจะส่งเสริมกันด้านไหนขึ้นมาได้ ซึ่งจริงๆเราอยากทำเนี่ยในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยอยากทำให้เขาเกิดการรวมกลุ่มได้มีกิจกรรมการทำคืออย่าปล่อยเขาอยู่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยอย่าปล่อยเขาอยู่บ้านคนเดียวเพราะการอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะทำให้เกิดความโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆได้ เราต้องส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มและประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยเยอะ เราต้องดึงประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ย ให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มผู้สูงอายุต่อไปเพราะแต่ละท่านจะมีความรู้ในหลายๆด้านเราต้องดึงประสบการณ์จากตรงเนี้ย พอมามีการรวมกลุ่มปุ๊บดึงประสบการณ์ตรงนี้มามันจะทำให้กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีกิจกรรมทำและจะทำให้เขามีความสุขในการอยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการกันต่อไปและจะต้องมีการพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการทำงานกันต่อไปนะคะ และสุดท้ายนะคะก็ต้องขอฝากไว้เลยนะคะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกแจ้งมาได้เลยค่ะที่อบต.Salayaนะคะเรายินดีรับใช้นะคะประชาชนในพื้นที่อบต.Salayaของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ